ดราม่าซีเกมกัมพูชาคว้าทองแบดมินตันทีมผสม เพราะไม่ให้5ชาติส่งแข่งขัน ก็เป็นประเด็นดราม่า เหมือนเดิมนะครับที่ชาวอาเซียนเรา ได้โจมตีทางเจ้าภาพกัมพูชานะครับว่ามีการประพฤติตนที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ มีกฎต่างๆนานามากมายที่กฎเป็นกรณีพิเศษที่เอื้อประโยชน์แก่ทีมทัพนักกีฬาของเจ้าภาพเองนะครับ ด้วยประเด็นนี้เองนะครับที่ทางเจ้าภาพมีการ โกง มีการ เล่นเทคนิคพิเศษต่างๆนานาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับทีมชาติของเจ้าภาพเองนะครับเพื่อให้ได้เหรียญทองมากที่สุด ไม่ว่าจะมาด้วยวิธีใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น โกงก็ดี หรือใช้นักกีฬาจากชาติอื่นก็ดี แต่ทุกกรณีที่กัมพูชาทำ หรือเขมรทำนะครับคือมันเป็นสิ่งที่ชาวโลกเขามองว่ามันน่าเกลียด มันเกินหน้าเกินตาและมันโจ่งแจ้งเกินไปนะครับซึ่ง ชาวกัมพูชานั้น น่าจะไม่มีความรู้สึกละอายใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ชาติตัวเองได้ทำลงไปนะครับ ก็กลายเป็นกระแสทันทีนะครับสำหรับการแข่งขันแบดมินตันประเภททีมผสมนะครับในซีเกมส์ 2023 ที่เจ้าภาพกัมพูชานะครับสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองได้อย่างสำเร็จนะครับหลังเอาชนะเมียนมาไปอย่างสุดระทึกนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับการคว้าแชมป์ครั้งนี้ของกัมพูชานะครับก็มาจากที่เจ้าภาพไม่อนุญาตให้ไทยและอีก4ชาติคือมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม และสิงคโปร์นะครับซึ่งถือเป็นชาติที่มีนักแบดมินตันชั้นนำของโลก กัมพูชาเลย ห้าม 5 ชาตินี้เข้าร่วมแข่งขันในประเภทนี้นะครับ ซึ่งจากประเด็นนี้เองนะครับทำให้ทางกัมพูชา ได้คว้าทองนะครับ นอกจากนี้นะครับแบดมินตันทีมผสมถือเป็นครั้งแรกที่มีการชิงเหรียญทองในกีฬาซีเกมด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการที่กัมพูชาบรรจุแข่งขันและออกกฎกรณีพิเศษก็เพื่อหวังคว้าเหรียญทองให้ได้นั่นเองนะครับท่ามกลางคู่แข่งอีก4ชาติได้แก่เมียนมาบรูไนติมอร์ตะวันออกและลาว ส่วนฟิลิปปินส์นั้นนะครับเขาไม่ส่งนักกีฬาร่วมแข่งขันนะครับโดยเขาให้เหตุผลว่าเปิดโอกาสให้ชาติที่ไม่ใช่ชาติชั้นนำได้พัฒนากีฬาแบดมินตันนั่นเองนะครับอันนี้คือเหตุผลที่ ฟิลิปปินส์ไม่ร่วมส่งแข่งขันในครั้งนี้นะครับ สำหรับการแข่งขันแบดมินตันในซีเกมส์ 2023 นะครับยังเหลือให้ชิงอีก 7 เหรียญทองด้วยกันนะครับในประเภทชายเดี่ยว หญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่คู่ผสม ทีมชายและทีมหญิงซึ่งทัพขนไก่ไทยนะครับมีลุ้นเหรียญทองทั้งหมดนะครับ นั่นก็เป็นประเด็นกระแสดราม่าต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับฝั่งกัมพูชาเองนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ช่องโม้อีกของผมด้วยกันแล้วกันนะครับ หากมีข้อความ หรือคำพูด ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ